ก็เราไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
เพราะผมไม่
โอ้คนนี้ได้ตังค์แน่เลย องค์กี่บาทครับเนี่ย เท่าไหร่ครับพี่อยากขายเท่าไหร่
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอยก็ดู
ยาแตกหมดเลยเนาะ ยาตรงหมายถึงว่ายาที่ท่านลงยา สีเหลืองสีอะไรพวกนี้แตกหมดเลยเนาะ ได้พระมาจากไหนอะเช่าสมัยก่อน และอีกเหรียญหนึ่งฮะเหรียญนี้เท่าไหร่ครับพี่ คือเขาใช้มาหน่อยเนาะ แล้วองค์เนี้ย 40,000มาจากไหนระยองเหรอ มาจากจันทร์โอ้ อันนี้ลดได้เยอะไหมอ่ะองค์นี้ 350,000ได้ไหมแต่ต้องแกะดูก่อนนะ ถ้าโอเคเนี่ยทั้งทองนะ 350,000นะ พี่มานั่งในก่อน นี่ประตูนี้ประตูนี้ประตูอยู่นี่
มาขึ้นมาเด็ด
ไอ้โก้ไปไหนวะอ๋อเข้าไปยังไม่ออกมายังไม่ทันกินชากุหลาบมันขี้แล้วเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอแกะหน่อยเนาะ เช่านานแล้วเหรออันนี้เช่านานยัง
หลายปีเป็น10แล้ว
ฮะ
เป็น10 ปีแล้ว
เป็น10 ปีอ๋อโอเคถ้า10 ปีกำไร อันนี้แบบนี่เขาใช้ศึกอะ คู่นี้เอาเต็มที่เท่าไหร่อะ
ได้เท่าไหร่
คู่นี้100,000ได้ไหมแล้วเดี๋ยวแกะดูอันนี้ 350,000 สึกหมดเลย
ขอ120,000ไม่ได้
ทำไม ตลับนี่ผมประเมิน 50,000นะแต่ผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วเบาเบามากโอ้โหแกะไม่เอาเลย โอเคขอให้แท้พี่ แต่ยาแตกเอาครีมตัดหน่อย นะนี่ 350,000นี่100,000นะ เดี๋ยวได้ดูให้ละเอียด
20,000ไม่ได้พี่
ไม่ไหวอ่ะ เอ๊ะ มันเป็นอะไรวะ พอจะตัดมันจะ โอ้ยคนช่างเลี่ยมมันเลี่ยมไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ ไม่ใช่มันเอาพลาสติกยัดเข้าไปหรืออะไรเนี่ย พองับเข้าไปปุ๊บมันยุบไปเลย นี่มันเป็นชิ้นเลย อ่ะอันนี้350,000เนาะ โอเคแต่คู่นี้100,000เนาะ
เพิ่มถึง2ได้พี่
มันสึกหมดเลยอะ
เหรอ
แต่ต้องแกะดูด้วยนะ
ครับ
เนี่ยองค์นี้คือเขาใช้แบบ <laughs> สึกหมดเลย
ครับ
นี่เดี๋ยวนี้ขายได้10,000 กว่าบาทเองนะเหรียญอะ
เหรอฮะ
ใช่
อ๋อ
แต่นี่เราผมก็ตีทั้งทองตีให้มันได้เสีย
ครับ
สนิมเพียบเลยนะ
อืม
คู่นี้100,000แล้วเดี๋ยวแกะดู โอเคเนาะ ถ้ากับเป็น450,000นะแกะดูตรงนี้ก่อน อ่ะนี่พี่เก็บสร้อยก่อนครับ แกะดูนี้เนาะองค์เดียวผมแกะองค์เดียวพอ นี่ทองนี่อย่างบางเลยนะ นี่ดูดิทองผมว่าอันนี้ไม่น่าจะเกิน4 กรัม3 กรัม เนี่ย เผลอช่างไม่ขึ้นเลยเนี่ย มึงเอาที่ชั่งน้ำหนักเอาชั่งทองมาหน่อยอยากรู้ว่านี่มันขึ้นไหม ผมชั่งไม่ขึ้นเลยเนี่ย นี่ประเมินทอง10,000สมมติถ้าทอง10,000นี่ใส่ ผมว่าไม่น่าจะเกิน4กรัม แต่เผลอๆอาจจะแค่2กรัมด้วยซ้ำ เลี่ยมได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห ไม่กล้าฉีกแรงเลยขาดแน่ๆ โอ้โหบางแบบ ไม่กล้าจับแรงเลยกลัวขาดเนี่ย ฝนอันนี้หน่อย เจ้าฝนหน่อย โอ้ย บางจริง อันนี้พี่เช่านานแล้วใช่ไหม โอ้มีแต่เทียน ผมว่า2กรัมผมเดานะ3กรัมมาเต็มที่อะ3กรัม ช่างเล่นๆดูนะ โอ้ทำ 2.1 2.4 แล้วเชื่อไหมว่าทองพวกนี้เปอร์เซ็นต์ประมาณ 50-60% 2.4 กรัมดูดิ ไม่ไหวนี่ เอาเราพาไปไหนแล้วโอเคหาพาไม่เจอแกหาพาไม่เจอ ขอให้แท้ครับ 2.1 กรัมเรียบได้ไงวะเนี่ย 2.4 2.4 กรัม บางไหม บางจริงๆ เดี๋ยวผมเอาเงินให้พี่เอาเงินสดเนาะหรือว่าโอน
โอนครับ
โอนดีกว่าเดี๋ยวผมขอบัตรประชาชนพี่หน่อยนะโอเค
บัตรประชาชนไม่ได้มาถ่ายไลน์ ID ยัง
ของแฟนก็ได้นะ ได้
อยู่บนรถนะ
ครับ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องแกะเพราะว่า โอเค ทั้งหมดเป็น 450,000 นะโอเค เดี๋ยว ให้น้องโอนให้